กล้วยน้ำว้า ผลไม้พื้นบ้านที่อุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุ โดยเฉพาะโพแทสเซียมที่ช่วยรักษาระดับความดันโลหิตได้อย่างดี รวมถึงมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหาร และกรดอะมิโนที่ช่วยปรับอารมณ์ให้ผ่อนคลาย
จุดเริ่มต้นของการทำวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ขึ้นมานะคะ ที่ชุมชนของเราเนี่ยมีผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิดค่ะ อย่างเช่นข้าว กล้วย ซึ่งทุกคนในครัวเรือนก็คือปลูกรับประทานอยู่แล้ว แล้วมันก็เยอะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะแปรรูปสินค้าพวกนี้ให้เพิ่มมูลค่าได้เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเลือกกล้วยเนี่ยคือมันเป็นวัตถุดิบที่เรามีในท้องถิ่นอยู่แล้ว เยอะด้วย ซึ่งทุกๆครัวเรือนเนี่ยเขาก็ปลูกใช่ไหมคะ ในการที่เราจะหาวัตถุดิบเนี่ยมันก็ง่าย support กลุ่มอะไรเงี้ยมันก็ง่ายค่ะ แล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยอย่างตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วคนเป็นโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อน ก็สามารถเอามากินตั้งแต่ตัวสุกตัวดิบได้หมด ก็เลยคิดว่ามันก็มีประโยชน์นะ ถ้าเราจะเอาของในชุมชนของเราที่เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆเนี่ย ให้คนอื่นได้มีโอกาสทานสิ่งที่ดีมีประโยชน์จากชุมชนของเราด้วยค่ะ
โครงการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ ภายใต้ BCG โมเดลหรือโมเดลเศรษฐกิจสีเขียว โดยพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนม จะพาไปชิมขนมอร่อยๆ ที่แปรรูปจากกล้วยน้ำว้าท้องถิ่น พันธุ์ทะนีออง กับการต่อยอดทรัพยากรจากโคกหนองนาของชุมชน เป็นขนมกินเล่นแสนอร่อย และยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย
กล้วยที่เราใช้เป็นกล้วย โบราณคือกล้วย น้ำว้าทานีอองค่ะ อาจจะที่อื่นจะเป็นมะลิอ่อง แต่บ้านเราอาจจะด้วยความที่บรรพบุรุษเรียกต่อๆกันมาว่าทานีออง เราก็ทานีอองมาเรื่อยๆค่ะ มันก็เป็นลูกที่แบบอ้วนๆป่องๆ เวลาไปทำกล้วยตากก็อร่อยค่ะ เป็นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วจากกล้วยตากเราก็จะแตกลายออกไปเป็นกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตรสต่างๆสตรอเบอรี่ white chocolate ชาเขียวอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็กล้วยตากเอามา mix กับข้าวพอง ข้าวพองก็เป็นข้าวเหนียวอินทรีย์ของเราที่เราปลูกกันเองในชุมชนค่ะ
ในโครงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพด้วยนวัตกรรม คุณรุ่งได้เลือกทำผงกล้วยน้ำว้า เพราะสามารถนำไปประยุกต์เป็นขนมต่างๆได้มากมาย และขนมที่เธอเลือกนั้นก็ช่างน่ากินเหลือเกิน
จากที่ทำเป็นกล้วยตากอยู่เดิมแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะต้องเพิ่มมูลค่าของกล้วยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็คือจากกล้วยดิบเอามาทำเป็นผงกล้วย ตัวของผงกล้วยเองก็รักษาสุขภาพได้ค่ะ อย่างคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยค่ะ สามารถเอาไปทานได้ หรือชงเป็นชาก็ทานได้ เคลือบกระเพาะ ผงกล้วยนะคะ กล้วยดิบ 80% ค่ะ แต่เอามาก็ปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างเอาขึ้นมาแล้วก็หั่น พอเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปตากในตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ของเรา เดี๋ยวเราก็จะเอาไปบดก็จะเป็นผงกล้วยที่สมบูรณ์ เอาผงกล้วยนี่มาทำเป็นแครกเกอร์ ขั้นตอนของการทำแครกเกอร์จากแป้งกล้วยนะคะใส่ผสมอันแรกแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็ตามด้วยแป้งกล้วยค่ะน้ำตาลยีสต์ค่ะเกลือผงฟูเบกกิ้งโซดาค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ ใส่น้ำนวดให้เข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยกล้วยสุกนะคะเพิ่มคุณประโยชน์อีกแล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะนวดให้เข้ากันเสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้ง30นาทีค่ะ หลังจากเราพักแป้งได้30นาทีแล้วนะคะเราก็จะเอาแป้งมานวดแล้วก็แบ่งแป้งออกเป็นก้อนเล็กๆนะคะแล้วเราก็จะทำการรีดค่ะรีดให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้เลยแล้วเราก็จะกดด้วยพิมพ์ตามแบบที่เราชอบ เสร็จแล้วเราเอาเข้าเตาอบนะคะอุณหภูมิที่150องศาค่ะประมาณ 10-15 นาทีค่ะเราได้แครกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาแต่งหน้าแครกเกอร์ของเรานะคะ
เม็ดกระบกได้ชื่อว่าเป็นแอลมอนด์แห่งอีสาน ในน้ำมันเม็ดกระบกมีสรรพคุณช่วยบำรุงสมอง หัวใจและช่วยให้เจริญอาหาร การเอามาจับคู่กับแครกเกอร์กล้วย จึงยิ่งเพิ่มความกรอบและหอมมันให้กับทุกคำที่เคี้ยว
แครกเกอร์กล้วยเรามีหลายหน้ามากเลยค่ะมีหน้ากระบอกกระบอกนี่เป็นผลไม้มันจะเป็นลูกๆแล้วมันร่วงหล่นอยู่ตามหัวไร่ปลายนาของเราถึงเวลาเขามันร่วงลงมาเขาก็ไปเก็บมาแล้วก็มาผ่ามันจะมีเนื้อเป็น เหมือนถั่วชนิดหนึ่งแหละแล้วก็เป็นแครกเกอร์หน้างา งาขาวงาดำนะคะแล้วก็หน้าถั่วลิสง หน้าข้าวพองค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักๆเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาเที่ยวในชุมชนค่ะเพราะว่าชุมชนของเราเป็นชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนการรับซื้อจากชาวบ้านเนี่ยบางทีสมาชิกในกลุ่มของเราปลูกอยู่แล้วเนาะ เราก็รับซื้อหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มถ้าออเดอร์เข้าจากการสนับสนุนของบริษัทต่างๆที่เขามาอบรมที่นครพนมโดยการที่อุดหนุนสินค้าชุมชนอันนี้ถ้าออเดอร์เยอะบางทีในชุมชนไม่พอก็ข้ามชุมชนไปเชื่อมโยงเครือข่ายในอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกตำบลหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะออเดอร์มากน้อยเนี่ยมันบางทีก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละเดือนนักท่องเที่ยวเข้ามากน้อยแค่ไหนบางทีก็เป็นร้อยหวีก็มีค่ะ แม็กซ์สุดอันนั้น แต่เรื่อยๆในแต่ละเดือนนี้ก็จะประมาณ 50-60 หวีนี่ประมาณนี้ไหมคะ
พี่รุ่งบอกว่ารายได้เพิ่มจากผลิตภัณฑ์แครกเกอร์กล้วยน่าจะอยู่ราวๆ 5,000 บาทต่อเดือน เมื่อมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ส่วนที่เหลือจากการผลิตก็ยิ่งหลากหลายตามไปด้วย ว่าแต่ที่นี่เขาเอาส่วนที่เหลือจากการผลิตไปทำอะไรกันบ้างนะ
ตัวเปลือกก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักกับน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวกินนึ่งข้าวกินทุกวันเนี่ยค่ะ ก็เอาเก็บไว้ใช้หมักกับเปลือกของกล้วยหรือกล้วยที่บางทีอ่อนมากๆมันหักเนาะลมแรงมันหัก ก็เอากล้วยที่มันอ่อนเนี่ยเอาไปสับๆก็ไปทำปุ๋ยได้เหมือนกันแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น น้ำปลาร้าที่เราได้จากผลผลิตที่เราเอาปลาเนี่ยไปทำน้ำพริก ส่วนที่มันเหลือคือหัวก็เอาไปทำปลาร้าเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยค่ะ ขั้นตอนการทำปลาร้าปรุงรสสมุนไพรนะคะ ปลาร้าที่มีอายุหมัก 1 ปีขึ้นไปค่ะ สมุนไพรก็จะประกอบไปด้วยกระเทียม หอม สับปะรดค่ะ ใบหม่อน ใบกระถินนะคะ ใบเตยค่ะ เราก็จะเอาสมุนไพรทั้งหมดปั่นรวมกันออกมาให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็เอาปลาร้ารวมกันกับสมุนไพรที่เราปั่นผสมน้ำแล้วก็ไปตั้งไฟเคี่ยวให้สมุนไพรออกประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านดงยอ สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรปลอดภัยของชุมชน เป็นผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี และยังนำส่วนที่เหลือจากการผลิตไปหมุนเวียนใช้ประโยชน์กับสู่โคกหนองนาของชุมชน รวมถึงการนำส่วนที่เหลือจากการแปรรูปปลา ไปทำน้ำปลาร้าสมุนไพรสดรสชาติไม่ธรรมดา ใช้ภายในครัวเรือนที่แว่วๆว่าจะนำออกสู่ตลาดด้วยเช่นกัน สอดรับกับการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ภายใต้ BCG โมเดลด้วยแนวคิดการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
อันนี้เป็นสุดยอดของฝากนะคะ จากดินสู่ดาวค่ะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ มีแครกเกอร์กล้วยกล้วยสดธัญพืชนะคะ มีคุณประโยชน์ค่ะ ถ้ามานครพนมต้องอย่าลืมนะคะ แครกเกอร์เสบียงเสวยค่ะ ไปฝากคนที่คุณรักนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณให้ล้วนมีประโยชน์กับคนที่คุณรักค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 095-892-4666 ค่ะ หรือ Facebook เสบียงเสวยค่ะ